พี่น้องชาวไทยกำลังหลั่งไหลลงมา ทางสปป.ลาวครับ มาหากินของป่ามาซื้อสิ่งซื้อของ ทำงานปีใหม่ก่อนจะปีใหม่ครับซื้อของไปกินปีใหม่กันหมดแล้วครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้เรียกหา
อุ้ยอ้าย
เอากิน
พักอย่างนี้
คือบ่ย่าง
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 เมื่อยเมื่อยปวดขาว่าสัน
กำลังลงมาครับ ช่วงเที่ยงๆแล้วครับ คนกำลังหลั่งไหลลงมา เมืดฟ้ามัวดินลงมาเลย หลังจากเมื่อเช้ารถติด เป็นกิโลกว่าเกือบ2 กิโลขึ้นมาแต่บ้านหนองแสงพุ่นรถติดครับ ผู้ใดไปจากย่างนี่ครับใส่บริการ รถสามล้อครับสามล้อเนี่ย คนละ10 บาท10 บาท เลยครับหลักกิโลบ้านเพิ่นครับจะเป็นแนวนี้ครับส่งแนวนี้ ย่างมานี่ก็ฮอดชายแดนนี่ก็ ราวๆ100 เมตรเลยครับ เลี้ยวไปก็เห็นต้นบกใหญ่นี่ก็คือ ว่าเป็นต้นบกครับเลี้ยวไปไกลนี่ต้นยางวะ ว่าเป็นต้นยางว่าต้นบกสูงแต่ ไปฮอดหันก็เป็นฝั่งไทยแหละครับ นี่นะครับข้างหน้านี่ก็จะเป็นเขตแดนแล้วครับ เขตแดนไทยกับลาว ซึ่งย่างข้ามมา โดยการที่เราบ่ต้องใส่เอกสารอิหยังครับ เสียแต่ค่าผ่านด่านขึ้นมา รถปิกอัพ60คน30มอไซค์พอผมเอามอไซค์มามอไซค์ฟรีครับ นี่ครับย่างในข้าวนึงก็ฮอดแล้วครับ ข้างหน้านี่ ย่างน้ำเว้าน้ำกับเมื่อยตัวละ
เจ็บขา
ฮอดข้างหน้า
เก็บขาไปเลย
เอา กำลังลงมาครับกำลังลงมาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถ สามล้อซาเล้งครับ ฝั่งนี้ก็ยังเป็น
เดี๋ยวกูเดินไป
ฝั่งเพื่อนบ้านเขาครับฝั่งสปป.ลาวอยู่ นี่แหละครับเขตแดน ที่เฮาจะข้ามครับ นี่แหละครับชายแดนที่กัน ที่เฮาจะข้ามครับ
ปกติมันบ่ได้เด้หนัง คือซื้อมาแต่บ้าน
ตรวจครับ
ซื้อมาแต่บ้านคืออันนั้นว่าซื้อมาแต่
นี่ครับบรรยากาศถามมาเป็นฝั่งไทยไปที่เรียบร้อยครับ ฝั่งไทยไปที่เรียบร้อยแล้ว ฝั่งพุ่นก็จะเป็นฝั่งสปป.ลาว เดินทางกลับครับ
เอาใส่ละอันติ
สวยๆคนก็ยังหลายอยู่ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นตลาดไทยครับนี่ ตลาดไทยแต่ว่าผมบ่ได้ลงไปถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวมาโอกาสหน้าจะมาถ่ายเอาตลาดไทยให้เบิ่งครับ ก็บ่มีหลายครับเพราะว่าเพิ่นย้ายออกมาจากข้างในเนาะเพราะว่า ย้อนว่าการไปการมามันไกลนี่ล่ะ ตอนนี้เป็นถนนที่เพิ่นตัดมาใหม่ เป็นทางคอนกรีต ตัดมาจากตลาดในตัวเก่าครับ ยังมีรถขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงขาลงครับ ขาลงออกจาก เขตชายแดนไทยลาวครับ ออกจากหม่องจอดรถ มอไซค์ครับ อยู่ ด่านตชด.ก่อนจะขึ้น ไปลาว ทางก็คดเคี้ยวครับแต่ว่าขับด้วยความระมัดระวังครับ ขึ้นเนิน ลงเนินนี่แหละครับกลับไปกลับมาโค้งลบหน้าลบหลังครับ กลับมาหอดที่ที่ มีสัญญาณโทรศัพท์ก็คือเนินนี่แหละครับเนินข้างหน้าเฮานี่ครับ นี่ล่ะ จะมีสัญญาณโทรศัพท์อยู่นี่ครับ ภูมิประเทศก็จะเป็น ภูเขาครับภูเขาแบบ มีป่าไผ่มี ต้นคือต้นไม้พุ่งยังครับ ข้างใน ต้นอะล่างครับส่วนมากจะหลายต้นอะล่างเนาะตามสังเกตมาแล้ว อีกจักหน่อยนี่ก็ฮอดด่านเก็บบัตรครับ แต่ว่าเป็นขาลง มื้อเช้านี่ติดเป็นกิโลครับมื้อเช้านี่ มื้อเช้านี่เป็นกิโลเลย ใกล้ปีใหม่ครับ เขามาสังสรรค์ หากินของป่า บรรยากาศช่วงเที่ยงก็เช้าหนาวเนี่ยครับ ช่วงผมกลับมานี่คือเที่ยงแล้ว เป็นเวลาเที่ยงหน่อยๆ แล้วครับ มอไซค์ก็ขึ้นมาหลายครับ มอไซค์ก็เข้ามาหลายกัน แต่ว่ามอไซค์จะบ่ฮอดเนาะ มอไซค์จะฮอดแค่ด่าน ตชด. สุดท้ายที่ 3 ตรงนี้ก็เคยเป็นสนามบินเก่าครับ ตามที่คนทางบุณฑริกเพิ่นเล่ามาให้ฟังว่า ตรงนี้จะเป็นสนามบินเก่าครับ ฝั่งขวามือ เบิ่งสิครับ ก็ยัง คนก็ยังข้ามมาอยู่ รถก็ยังติดอยู่ แต่ก็บ่หลายเท่ามื้อเช้านะครับ มื้อเช้าหลายแฮง ผมว่าสิปิดคลิป คือสิบ่ได้ปิดให้พี่น้องง่ายนะครับ
แดงผู้เดียวบ่ครับ
ฮอดมาบริการฮอดที่เลยครับ รถมันติดแฮง โอ้ รถยังติดอยู่ ขากลับพี่น้องเอ้ย เบิ่งสิล่ะ ขากลับ ขากลับ เดี๋ยว ว่าแม่นสิฮอดบ้านหนองแสงคือเก่าอยู่บ่ เอานะ รถขากลับพี่น้องเอ้ย ช่วงเที่ยงรถยังหลายคือเก่า อ๋อ อดเอาอดเอาไก่ฮอดแล้ว ไก่ฮอดแล้วอดเอาอดเอา <laughs> ฮอดป้ายทางขึ้นช่องตาอูเลยครับสำหรับรถติด แล้วผมจะจอดถ่ายรูปตรงนี้นิดนึงครับ ติดอยู่ด่านนี่ครับ เฮ็ดบ่ มีครับมีอยู่เฮ็ด รถมันติดนี่อยู่อันอย่างไรอยู่ด่านเก็บเงินตรงนี้ซื่อๆ คน น่าจะ30มื้อเช้านี่ก็แต่พุ่นแต่ตลาดบ้านหนองแสงพุ่นได้มื้อเช้านี่ ตั้งแต่7 โมงพุ่น มันสิได้ไปบ่จังหวะเนี่ย แต่ว่าคันวิทย์นี่ไปก็บ่มีปัญหาครับคันวิทย์นี่ไปประมาณกิโลนึงนี่เลยเนินนี่ไปนี่ ก็ผ่านนั่นล่ะ เดินทางกลับครับ รถยังสิมาหลายแท้ ยังอีกยาวไกลเลย รถติดอยู่ด่านเก็บบริการครับ อดเอาอดเอา ยังอีกไกลเลย พากันมาอย่างแน่พี่น้องเอ้ยคือหลายแท้ สิได้ขึ้นบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยสิได้ขึ้นไปบ่ล่ะครับนี่ สิได้ขึ้นไปบ่ล่ะนี่ <laughs> ติดไอ้เข้าเก็บค่าบริการผ่าน
อ๋ออยู่ใกล้บ้าน
ด่านตัวนี้นะครับด่านนี่แหละ
ใกล้บ้าน
กิโลกว่าพุ่นแล้ว
อ๋อติดยาวเลยเนาะ
แม่นแต่เช้าคือกันแต่เช้าก็แต่ค่าสะพานบ้านหนองแสงนี่แหละไปเมื่อเช้า
รถหลายบ่
แม่น
เขาเจ้าเก็บจักบาทแล้ว
ไอ้รถเฮานี่60ปิกอัพ60ไอ้คน 30 แม่นครับเด็กน้อยประมาณ20
คน30 สองคนบ่
บาท
ครับผม
ไปลองเบิ่งแต่ว่าด่านปิด3 โมง
3 โมง
บ่ฮู้ว่ามันสิทันบ่นะ รถจักรางมาครับ นอนคุ้มบุคุ้มไปเลย <laughs> เมื่อเช้าครับเริ่มไปแต่วิลสะพานพี่ใช่ปะ นี่นะครับสะพานห้วยคุ้มนี่แหละ เมื่อเช้าไปแต่พี่เลยรถติด ฝั่งขวามือก็จะเป็นตลาดหนองแสงหนองแสงอีก2 กิโล บ่ได้เที่ยวบ่กลับมา แวะตลาดหนองแสง เป็นตลาดอาหารพื้นบ้านชุมชนคือกันครับนี่ ตลาดหนองแสง ผมก็จะขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ครับ <laughs> เบิ่งบรรยากาศรถติดยังว่าบ่หันครับว่าสิปิดคลิปตั้งแต่พ้นด่านมาแล้ว พอรถติดก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งครับได้เห็นว่าช่วงเทศกาล รถติด แห้งครับรถติด